ภาพล่าสุดในกองละครครับ
ครับ
เป็น
ฮะ <laughs> โอ้ยอย่าไป
ได้เห็นภาพยังพี่
เห็นแล้วคนส่งไว้ดูฮะมันก็เป็นภาพในกองอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปโฟกัสเลยผมว่าครับฮะครับ
เห็นตอนแรกรู้สึกไงบ้างครับพี่
โอ้โหทำไมตาดีกันจังมาแหมรูปตั้งเยอะอะไรเงี้ยครับครับ
ระวังมากขึ้นไหมคะพี่สมาร์ท
ครับ ไม่ฮะคือจริงๆอันนี้เราก็ไม่รู้เพราะว่าเราตอนเราถ่ายทำเราก็ไม่ได้ดูคนที่ถ่ายอะไรเงี้ยฮะครับ
พอเห็นแล้วรู้สึกเขินไหมครับพี่สมาร์ท
เขิน
คิดว่าเราจะโดนโฟกัสมันเป็นฉากยังไงครับพี่ทำไมเหมือนจะโดนโฟกัสแบบนั้นครับ
คือจริงๆจริงๆมันเป็นเป็นน่าจะเป็นถ่ายรูปตอนที่เหมือนกับว่าเป็นในฉากแล้วก็มาโปรโมทมากกว่าอะไรฮะเป็นของ PR อะไรฮะก็ไม่ได้โฟกัสกันแต่ว่าผมว่าพอรูปออกมาแล้วคนถึงค่อยไปโฟกัสอะไรเงี้ยฮะ
มาอย่างนี้พี่เวลาเข้ากองละครมีการเกรงมีอะไร
ยังไม่มีใครแซวอะไรฮะ ครับ ฮะไม่อันนั้นจริงๆเราก็มันเป็นฉากที่ ไปเล่นน้ำกันอะไรฮะจริงๆฉากก็ไม่มีอะไรหรอกอะไรฮะครับ
ต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมคะ
ครับ
หลังจากนี้
<laughs> วันนี้ต้องดูว่าแต่เราไม่ได้เห็นรูปนะฮะเป็นรูปของคนอื่นถ่ายเรามากกว่าอะไรเงี้ยครับฮะ
ต้อง save
รอบหน้าจะ save
ต้อง save อะไรต้อง save ผมว่าครับฮะ
ถือว่าครั้งนี้เป็นการคืนกำไรให้สังคมเลย นานๆทีได้เห็นแบบนี้
เอออันนี้เป็นครั้งแรกของพี่เลยไหมคะ
ก็ครั้งแรกครับครั้งแรก
ดูพี่สมาร์ทเขินๆนะ
ไม่อาย ครับ ครับ
มาพูดถึงผลงานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยได้ต่อเนื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยต่อเนื่องเลยได้โดนดันเลย
ครับฮะก็จากเรื่องสาบกระสือก็คนดูชอบกันก็ดีใจฮะก็มีอันนี้เป็นเพลงลับแลก็หวังว่าเรื่องนี้คนดูจะชอบเพราะว่าเนื้อเรื่องสนุกมากผมอ่านสนุกทุกตอนเลยครับ
เหมือนพี่เอก็จองตัวสองเรื่องเลยเป็น
ครับ
ขึ้นแท่นลูกรักพี่เอ
เอาเหรอ <laughs> ก็ช่วยกันทำงานครับ
อย่างปีนี้มีละครทั้งหมดกี่เรื่องครับพี่สมาร์ท
ของผมมี3เรื่องครับตอนนี้ถ่ายทำอยู่2เรื่องแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เดี๋ยวรอครับ
ตัวพี่สมาร์ทเองมี limit ในการรับงานแต่ละปีไหมครับ
คือของผมไม่ค่อยมี limit อยู่แล้วฮะของผมคืออยู่ที่ว่าเรื่องนั้นน่ะผมอ่านเนื้อเรื่องแล้วมันน่าสนใจไหมเนื้อเรื่องสนุกไหมถ้าสนุกเนี่ยผมรับอยู่แล้วครับ
เหมือนแบบก่อนหน้านี้หายไปนานเหมือนกันกลับมาแน่นเลยทำไมกลับมาแน่นขนาดนี้
คือจริงๆผมมองว่ามีเนื้อเรื่องที่มาให้ดูแล้วมันเป็นเรื่องที่เฮ้ยเราดูแล้วน่าสนใจแล้วเราเล่นได้อะไรเงี้ยมันเหมาะกับเราเราก็รับ
แสดงว่าแต่ละบทที่เข้ามาพี่สมาร์ทต้องสแกนดูเป็นพิเศษก่อน
ใช่ใช่ฮะผมต้องดูก่อนว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงกับคุยกับทางทีมแล้วทางผู้กำกับว่าเรื่องนี้แบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุยกันแล้วเราไปทิศทางเดียวกันก็โอเคครับ
ช่วงนั้นแบบมันคาบเกี่ยวสัญญากับช่องเก่าอยู่ก็เลยพอออกมาแล้วมันได้หลากหลายมากขึ้นก็เลยเห็น
อ๋อฮะก็คือตอนนั้นเหมือนกับว่า เรื่องยังไม่ค่อยหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยเห็นไม่ค่อยบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับฮะครับ
ตัวพี่สมาร์ทเองอยากจะเล่นบทไหนเป็นพิเศษไหมครับหลังจากนี้
อะไรฮะ <laughs> น่าจะเป็นบทแบบเหมือนกับเป็นโจรเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องโกนหนวดอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบโทรมๆอะไรอย่างเงี้ยครับฮะ
อยากจะแบบโทรมๆโหดๆบ้างอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ใช่ส่วนมากจะโดนแบบอ่ะเรียบร้อยใส่สูทเป็นคุณชายอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
อยากจะสลัดลุคเรียบร้อย
<laughs> อยากสบายบ้างเห็นคนอื่นเขาใส่เสื้อยืดกันสบายครับ
มีแบบตบจูบอะไรอย่างงี้แบบซาดิสหรือเปล่าพี่
อ๋ออันนั้นนะฮะอันนั้นเคยหลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับฮะ
เหลือแต่บทโจรเนาะ
บทโจรบทโจร <laughs> ไม่ก็บทร้ายครับได้ครับขอบคุณครับ